เอาละครับเรามาเจอกับคลิปถัดไปก็คือต้องฟังก่อนหน้านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาฟังตัวนี้เอาละตัวนี้คืออะไรต่อ ตัวต่อคือเป็นจุดที่มันเป็นละ ผม กำลังจะบอกว่าเราสามารถสวม ถ้าพูดถึงเป็นภาษาเก่าสวมวิญญาณของการเป็นวิญญาณคืออะไรดีอะ ความลึกซึ้งในตัวเราอะที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น เรา ถวิลหา เรานีดมันเราต้องการมันเราอยากเป็นมันให้สวมทับไปเลยครับ ถ้าเป็นภาษาตลาดโค้ชครูอาจารย์ของอาจารย์เขาจะบอกว่าเหมือนกับให้เป็นสิ่งนั้นไปเลยทั้งที่ตัวของเราจริงๆท่ามกลางตัวเราจริงๆอะครับ ไม่ได้เป็น แต่ถ้าอินไซต์ของเราอะครับอะไรก็ตามอะ ให้เรามันไม่ใช่การสะกดวิญญาณหรือว่าการสะกดจิตสะกดใจแต่ว่าให้ตั้งตรงหรือซื่อตรงหรือว่าไปสู่สิ่งที่เราอะ ต้องการจะเป็นโดยการ ภาษาเขาเรียกขวัญตั้มจำให้มาสวมตับปัจจุบันเลยครับ พอสวมณปัจจุบันแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับทำด้วยนะทำทุกอย่างให้สอดคล้องต้องกันกับการสวมทับของการเป็นให้สอดคล้องหรือไปสู่การเป็นทั้งที่มันยังไม่ได้เป็นให้มันเป็นไปเลย โดยไม่มีเงื่อนไขคนสัตว์สิ่งของคำว่าเงื่อนไขคืออย่าเอามาเป็นเงื่อนไขก็คืออดีต กับอนาคตนะฮะ ให้เป็นปัจจุบัน พอเป็นปัจจุบันไม่มีอดีตก็คือไม่โกรธไม่โทษใครไม่แยแสไม่แคร์สื่อ คำพูดเนี่ยเป็นเพียงแค่ปาหี่นะครับโดยความเนื้อในของมันจริงๆคือ อย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองไม่เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการ และให้สวมทับไปโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะไปคลิปถัดไปว่ามันจะนำไปสู่อะไรฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้แน่อยู่ใช่ไหมมาริโคสธรรมชาติของคุณจะดูแลตัวคุณเองนิทานธรรมชาติเล็บอย่าชกิเปล่าและขายฟรี